I'm a big, big girl in a big, big world. It's not.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาบุกบ้านนายหัวเนเงินกับครูเบียร์นะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องซอไปชมครูเบียร์กับพี่เนเงิน <laughs> น่ารักภาษาใต้ว่าอะไรตัวเอง
หน้ารุนไง
น่ารุนอ่ะไปจัดการนี่นะครับเขากำลังจูจีกันอยู่เลย ไปตัวเอง
พี่เน่พี่เน่พี่เน่หน้ารุ่นนัดพี่เน่ว่าครูเบียร์หน้ารุ่นไม้
หน้ารุ่นหน้ารุ่น
หน้ารุนเพราะว่าอะไรวะ
น่ารุนไปว่าน่ารัก น่ารุนไปว่าน่ารัก
หน้ารุนนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาบ้านนายหัวนีกับครูเบียร์นะครับ ดูดีเขาทำกับข้าวเลี้ยงเต็มเลยอ่ะนี่นะครับโอ้โหกุ้งอีกแล้วนะครับ นี่ดีครับเดี๋ยวดูสาวนี่สาวๆดูสาวๆนี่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 นางฟ้าของผมนะครับตัวเองเลิกกันเถอะเขาเจอรักแท้แล้วอ่ะตัวเองหันมานี่ก่อน
กูบอกว่ากูง่ายเกินไปไหม
เอ้ากินเจลลี่ไฟเบอร์ด้วยเหรอตัวเองครูเบียร์ครูเบียร์กินเจลลี่ไฟเบอร์เหมือนตัวเองเลยอะว่าทำไมหุ่นดี
ใครก็ต้องกินทั้งนั้นแหละถ้าอยากหุ่นสวยนะจ้า
หุ่น โอ้โหหุ่นดีมากเลย นี่นะครับ กินเหมือนกันเลยอ่ะ
เอามาดูจริงๆนะซองเปิดอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้แฟนแบบนี้มั่งอ่ะดูดิทำกับข้าวเป็นอะไรนะอิจฉาพี่เนจังได้แฟนแบบเนี้ยอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเหรอเอาไม่ใช่แฟนเหรอพี่เน่ไม่ใช่แฟนเหรอน้องสาวนี่ครับแม่โอ้ย
เบนทำกูหน่อย
ครับขอบคุณนะครับอาหารมื้อนี้นะครับ นี่ ผมไม่ได้แฟนแบบนี้มั่งอ่ะดูดิทำกับข้าวเป็นอะไรนะอิจฉาพี่เนจังได้แฟนแบบเนี้ยอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเหรอเอาไม่ใช่แฟนเหรอพี่เน่ไม่ใช่แฟนเหรอน้องสาวนี่ครับแม่โอ้ย
เบนทำกูหน่อย
ครับขอบคุณนะครับอาหารมื้อนี้นะครับ นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับข้าวทุกมื้อ ไปทุก
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.